เตรียมพร้อมนะ ครับเจ้านาย ไปเลย น่านน้ำแห่งความสดใส เฮ้ยไม่เอา คนแรกแล้ว เราไปวิธีกลางก่อน สิพุ่งไปในขวาแล้วสองไอตัวพีซีเอ้ย พวกเราอยู่ไหนไกลแล้ว จับแมวเลย <laughs> ฉันต้องซ่อนตัวก่อน ว่าจะไม่เห็นฉันนะ ไม่เห็นแน่นอน <laughs> บอกแล้ว จะไปต้องกัน ไปใต้ก่อน <laughs> แต่ตัวรับสึกหนัก ฉันว่าคนนั้นเป็นเยอะแน่เลย ฐานนี้มันดูแปลกๆก็พิการยังไงไม่รู้ ฉันรู้สึกลางสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเลย บอกว่าคือกองกำลังพีชีพ เตรียมตัวโจมตี จะมาช่วยแล้ว ระวังสเปตัน พวกคนของพวกนี้มันอะไรกันเนี่ย เรา ส่งกำลังไป ทุกคนเตรียมตัวนะพวกเราห้ามพลาดเด็ดขาด ระวังระวัง รักษา ฉันมาช่วยแล้ว ก็กำลังเสริม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย น้ำมัน ใส่ไฟนะ จะไปไอ้ของถูกออกมา เฮ้ย เก็บพวกนี้เสียเกินมันฆ่าพวกเราไปเยอะ ฉันสร้างตรงนี้มาแล้วด้วยทองของฉันด้วยเพชรของฉันแก แบกกล้ามาฆ่าพวกนี้ ไอ้คนเหมือนนี้มันอะไรกันเนี่ยเออ ฮ่าฮ่าอ่อนว่ะ เพราะเราคือสเปตันนะเว้ย แล้วเราจะซ่อนตัวอยู่ข้างหลังนี้ พวกแกมาไม่เห็นหรอก ฉันต้องขออยู่ด้านหลังกันใช่ แล้วการกองแรงอย่างเยอะ นายถอยไปหน่อย มองไม่เห็นจริงเนี่ย ระวัง ก็ไม่ใช่เวทแล้วไม่ได้ <laughs> โอเค ยังไงฉันต้องสอนแนนดูมาก่อน พวกเราอยู่ด้านหลังเสาเพราะจะมองไม่เห็น ขอกำลังสเปตันเพิ่ม แล้ว บุกโจมตีฐานมัน ไปแล้ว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  ระเบิดเพชรซี่เป็นตำนาน กองกำลังมันอ่อนจังวะแกเอาพีชี่ไปกินต้มฮ่าฮ่าต้ม อ่อนจังวะ อ่าฮะพวกแกเสียเปรียบแล้ว ดูเหมือนกองน่าจะ สบายมากเลยนะ นะ แต่ไงพวกเราก็อย่าประมาท เตรียมตัวรับ ให้ดี พอแล้วมันไปไหม ระวังพวกมันส่งซอมบี้มา จะไปสำรวจดูนะ ขาพวกมันน่ะ พวกมันไม่เอาทัพเรือมาโจมตีพวกเราเลย แปลกๆนะว่าไหม ไอ้คิดไปแกแหละ ตุ๊กเกา เก็บตัว กองกำลังทัพเหยียบมาแล้ว บุกโจมตี ถามว่าไม่เห็นมันน่ากลัวเลย คนเตรียมตัวนะ ตอนนี้พวกเรา ต้องการเพชรจำนวนมากกันเชเวต โจมตี
Attack. Defend. Attack. Defend.
ไปกับพวกนายเนี่ย เราขอเตรียมตัวก่อนพวกเราไม่สามารถสร้างกองกำลังใหม่อีกนะ ไปเถอะ จบเลย พวกมันไม่เยอะวันเนี้ย ลองรีบขุดได้นะ โจมตี
Attack. Defend.
ไปมาไฟออกกำลังกายปุ๊บโจมตี หามันต้องระเบิดให้แกนผงฝุ่น พวกเราได้รับชัยชนะแล้ว ตอนนี้
Forward.
อาฮอนยูไซ ซอมบี้กำลังจะบุกมา แอบไปแล้ว อะเราชอบเล่นของไว้ ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วเราไปยึดฐานกลางกัน พวกเรา เช้า ไปยึดที่นี่ให้ได้ จิงธนูประกาศชัยชนะ โอ้แก เอออะไรเนี่ย เข้ามาสิ โอ้ไม่นะ มากันเยอะจัง เอาขนมไฟไปกิน <laughs> โอ้ย โอเคนี่มัน ช่างโหดร้ายยิ่งนัก
Defend.
แกก็ตายแล้วแหละ ยังไงเนี่ย อะไรนะเออ ฉันบาดเจ็บไม่ไหวแล้ว หน่อยนะพวกแก พวกกองกำลังซอมบี้ ต้องยึดของที่นี่ เอาไปกิน
Forward.
เก เย่ เอาเรากลับดีกว่า ซอมบี้น่ากลัว เกมคิดจะต่อต้านอีกเหรอ ตอนนี้ซอมบี้ยึดครองฐานกลางแล้ว ฮ่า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  ไปไปไปพวกเราอย่าบอกแพ้ หน่อยเนี่ย ไอ้พวกแก คิดว่าเราจะเออไอ้วะหน่อยเนี่ยพวกแก เฮ้ย วันนี้เจ้าซอมบี้ เจอกันเนอร์ ทำแกมาพูดเลยซื้อใช้คาถาไฟ ให้พวกแก และมันจน ต้องใช้แล้วสินะ หน่อยแน่พวกแก โดนแค่ไม่กี่คนเอง ฉันแสบจะรอตั้งนาน หน่อยแน่ คุณไล่กันแล้วไอ้พวกคนเมือง รับทราบ เฮ้ แกต้องเจอ สิ่งนี้ <laughs> ไอ้บอบอเนี่ยมาจากไหนวะ เป็นมนุษย์คนเดียวเลยเนี่ย ว้า ไปช่วยไม่ได้นะ เอาไปกินไป แกน่ะ มันบุกกองทัพ เอาไปกินซะ พวกโสโครก ขอยังไงยังฉันก็เกินสั่งมาแล้ว <laughs> หน่อยเนี่ยมาแก จะตีไม่ได้ฮะ ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบร้อน โอ้ยกันเนี่ย ดูเหมือนไอ้ท่าน แต่คนนี้จะไม่ไหวนะ พวกซอมบี้มันพวกศัตรูมันเยอะมากเลย ซอมบี้ผ่านไปแล้วเอาไหวนะ เราต้องล่อมันออกมาใช้เวทไฟ งั้นเหรอ ดูเหมือนทับแกงมันอยู่นี่สินะเอาไปกิน <laughs> เออพวกแกต้องตายไปซะ เฮ้ย เบื่อสมัญญาเลย พลังการกองกำลังที่แข็งแกร่ง เตรียมตัวการต่อสู้ในครั้งต่อไป อะไรมึงแล้วอยากแปดตัวนึงแล้ว ตอนนี้เวทไฟของเราท้อใช้การแล้วนะท่าน เอาเลยกันเนี่ย คนเพ่งกันเหรอ ช่วยทำอะไรพวกเราได้ เก็บรอบมือนะทุกคน เฮ้ย พิษมันรุนแรงมากเลย ไม่นะทหารพวกเราตายกันหมดเลย ทำไงทีนี้ สปีดอนบุกโจมตี บุกโจมตี เย่ พวกแกล้มไปซะเลย ฮ่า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  พวกแกสู้เราไม่ได้หรอก ฉันดูไฟมาแล้ว พวกแกต้องแพ้ ในศึกการรบครั้งนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกสู้เราไม่ได้หรอก อะไรกันเนี่ย โรบาเลีย หน่อยนะแก ไม่นะยักษ์ล้มไปแล้ว
Defend.
กำทาน เราไม่ไหวแน่นอน เราต้องเตรียมตัวในการรบครั้งต่อไป
Boom!
ไม่ต้องกลัวกองกำลังพวกมันเหลือน้อยแล้ว แกเศร้าไป ต้องเจอ วันธนุ เอาไปกิน
Attack.
บุกโจมตี เรามีเพชรอามหาศาล นั่นมันอะไรกันน่ะ ผมบุกโจมตีมาแล้ว ระวัง เฮ้ยไอ้กิ้งก่าสีขาวยังไง ตายไปให้หมดซะ พวกเราทำไรอาณาจักร นี่คือที่สร้างไปเลย เราเช้า ซอมบี้ต้องยึดของที่นี่ ที่นี่เป็นของเราแล้ว แกหมดสิทธิ์ในการเอาชนะ เอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบกันไว้ที่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ผมมีของเยอะมากเลยเนี่ย นี่ของที่ยังไม่ปลดล็อกนะ ก็มีนิดเดียวเอง ผมปลดล็อกแค่ครบทุกอย่างแล้วด้วย